บชน.รวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกข้าราชการบำนาญสูญกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ตำรวจนครบาลภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทสยามบุญสม ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แถลงผลการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ หลอกลวงเหยื่อข้าราชการบำนาญ มูลค่าความเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เหตุเกิดเมื่อหญิงข้าราชการบำนาญรายหนึ่งถูกโทรศัพท์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารและตำรวจ โดยอ้างว่ามีส่วนพัวพันกับการฟอกเงิน หลอกให้โอนเงินกว่า สี่แสน บาท และต่อมาให้ถอนเงินจากสหกรณ์อีก สิบสี่ ล้านบาทไปซื้อทองคำแท่ง สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งให้ตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พลับพลาชัยสองและบกน.หก เข้าคุ้มครองเหยื่อและวางแผนจับกุมโดยให้ผู้เสียหายนำทองคำตามที่คนร้ายสั่งไปส่งมอบที่โรงพยาบาลสมิติเวชเยาวราช ก่อนแสดงตัวจับกุมผู้ต้องหาได้ทันควัน ทราบชื่อภายหลังคือมิสเตอร์หมิงหยินถางชาวฮ่องกง ตรวจค้นห้องพักย่านสุขุมวิทพบของกลางเป็นทองคำและเงินสดรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นสมาชิกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่รับคำสั่งจากหัวหน้าในต่างประเทศ ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกง นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมเร่งขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการ กองบัญชาการตำรวจนครบาลเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อขอตรวจสอบทรัพย์สิน หรือหลอกให้โอนเงินโดยเด็ดขาด